ที่ประเทศยูกันดานะครับมีการนำรถจักรยานยนต์พยาบาลครับมาใช้ช่วยนำหญิงตั้งครรภ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารไปให้ทันมือหมอนะครับติดตามชมพร้อมกัน
ลักษณะภูมิประเทศในเขตเอ็มบาเล่ทางภาคตะวันออกของยูกันดาเป็นภูเขาสูงชัน รถยนต์เข้าไปไม่ได้ ทำให้ผู้คนที่ต้องการเดินทางไปโรงพยาบาลต้องเดินเป็นระยะทางไกล สร้างความยากลำบากให้กับผู้ป่วย โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์และเด็กๆ ในรายที่เกิดเจ็บท้องต้องคลอดกระทันหัน ก็เสี่ยงที่จะสูญเสียลูกในครรภ์หรือแม้กระทั่งชีวิตของแม่ แต่ตอนนี้มีบริการที่เรียกว่ารถจักรยานยนต์พยาบาลมาใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยเหล่านี้แล้วทันทีที่ได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุ ลาเมกมานูอาลีจะรีบขี่รถจักรยานยนต์พยาบาล ซึ่งมีเตียงพยาบาลพ่วงอยู่ด้านข้างไปที่บ้านผู้ป่วย เขาบอกว่าตั้งแต่ใช้รถแบบนี้มา มีผู้ป่วยซึ่งเป็นชายชราเสียชีวิตเพียงรายเดียว รถจักรยานยนต์พยาบาลจะจอดเตรียมพร้อมอยู่ที่ศูนย์สาธารณสุข เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสมาชิกในชุมชนได้รับการฝึกให้ขี่และบำรุงรักษาอย่างพร้อมมูล รถจักรยานยนต์พยาบาลสามารถใช้ได้ดีในพื้นที่ทุรกันดารและมีความคดเคี้ยว เนื่องจากคล่องตัวกว่ารถพยาบาลแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน แถมยังเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่า เขตเอ็มบาลีเริ่มนำรถจักรยานยนต์พยาบาลมาใช้เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นก็แพร่ขยายไปใช้ในเขตอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งก็มีส่วนอย่างยิ่งในการช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของมารดาที่ตั้งครรภ์ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยูกันดามีอัตราการเสียชีวิตของมารดาตั้งครรภ์ สี่ร้อยสามสิบห้า ราย ต่อการเกิดของเด็ก หนึ่งแสน ราย